ความรู้สึกของคุณกำลังเชื่อมโยงถึงใครขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคนที่คุณกำลังนึกถึงหน่อยนะคะ คนที่อยากให้ความรู้สึกของคุณเชื่อมโยงไปถึงเขานะคะ ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ คนที่อยู่ในใจของคุณมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน Judgment นะคะ พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก คนที่การพบเจอกันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ เป็นสิ่งที่เหมือนกับฟ้ากำหนดไว้แล้วนะคะ ขีดเส้นไว้แล้วว่าคุณทั้งสองคนจะต้องได้มาพบเจอกันนะคะ Hermit นะคะ พลังงานของคนราศีกันนะคะ คนที่ไม่ชอบเข้าสังคม มีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูง มีพื้นที่ของตัวเอง แต่ว่าเป็นคนเก่งคนฉลาดนะคะ เพราะเขาเป็นฤาษีเนาะ ฤาษีที่ไม่ชอบเข้าสังคม ฤาษีอยู่ในถ้ำนะคะ The Empress นะคะ คนที่ใช่ คนที่ตอบโจทย์ คนที่ perfect นะคะ มีความสมบูรณ์ในตัวเองนะคะ อยู่ได้ด้วยตัวเองเนาะ มีเสน่ห์นะคะ ไพ่ของความมีเสน่ห์ขึ้นมาอีกใบนะคะ The High Priestess เนาะ คนนี้เป็นคนที่มีเสน่ห์น่าหลงไหล มีความลึกลับ น่าค้นหา เดาทางไม่ค่อยถูกนะคะ บางครั้งก็เป็นคนอ่อนไหว โรแมนติก บางครั้งก็เป็นคนที่ที่คาดเดาไม่ได้นะคะ เป็นคนใจแข็งก็ได้เนาะ แต่ว่า The Empress นะคะ เป็นคนที่ใช่ที่ตอบโจทย์ มีความมั่นคงในความคิดในจิตใจนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำ ราศีกัน แล้วก็ธาตุดินนะคะ The Empress กับ The High Priestess เป็นพลังงานของคนธาตุดินทั้งคู่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะ ว่าความรู้สึกของคุณกับเขาเชื่อมโยงกันยังไงนะคะ แต่ตามหน้าไพ่คุณน่าจะหลงเสน่ห์เขาพอสมควรนะคะ เป็นทั้ง The Empress แล้วก็ The High Priestess ในใจนะคะ ถึงแม้ว่าเขาเป็นคนไม่พูดมากไม่สุงสิงกับใครคุณก็ยังโดนใจคุณอยู่นะคะ The World นะคะ คนที่คุณรู้สึกว่าเป็นเหมือนโลกทั้งใบนะคะ อาจจะเป็นโลกทั้งใบของคุณหรือว่าโลกทั้งใบของกันและกันก็ได้นะคะ แล้วก็ The World ยังเป็นไปได้ว่าคุณกับเขาอาจจะอยู่ห่างไกลกันนะคะ ความรู้สึกของ The World นะคะ นอกจากจะเป็นคนของใจนะคะ เป็นคนของกันและกัน เป็นโลกของกันและกันแล้ว ยังหมายถึงถ้าคุณกับเขาอยู่ห่างไกลกันนะคะ เขาอยากจะมาอยู่ใกล้ๆคุณหรือว่ามารับคุณไปอยู่ใกล้ๆกันกับเขาก็ได้นะคะ ทำให้โลกของคุณกับเขามันแคบลงนะคะ ได้เห็นหน้ากันเนาะ แล้วก็ The Magician นะคะ คนที่รู้ใจคุณหมดนะคะ เดาทางคุณได้นะคะ จับไตคุณได้หมดทุกทิศทุกทาง ไม่ว่าคุณจะอยู่ในอารมณ์ไหนก็เดาทางคุณได้นะคะ รู้ใจคุณนั่นเองนะคะ มีความขี้หึงขี้หวงด้วยนะคะ สี่เหรียญ นอกจากจะขี้หึงขี้หวงแล้วยังเก็บตัวเก็บใจไว้ให้คุณด้วยนะคะ ยังหวงแหนความสัมพันธ์นะคะ น่าจะอยู่ไกลจากคุณจริงๆนะคะ สามไม้มีความเฝ้ามอง มีการรอคอยกันอย่างใจจดใจจ่อนะคะ มีการตั้งมั่น มีการวางแผนที่จะได้มาพบเจอกันด้วยก็ได้นะคะ เป็นทั้ง The World แล้วก็สามไม้นะคะ รอคอยอย่างใจจดใจจ่อที่จะได้มาพบเจอกันหรือว่ามาอยู่ด้วยกันนั่นเองนะคะ ขออีกสักใบเนาะ เอ่อ The Emperor นะคะ The Emperor มากับ The Empress นะคะ พลังงานของความเป็นคู่กันของความเข้ากันทันกันนะคะ The Emperor แล้วก็ The Empress จักรพรรดิกับจักรพรรดินีนะคะ ไม่น่าจะมีอะไรที่เชื่อมโยงแล้วก็เข้ากันไปมากกว่าจักรพรรดิกับจักรพรรดินีแล้วนะคะ ไม่ว่าบางครั้งบางทีที่ใครบางคนจะเป็น The High Priestess นะคะ มีการคาดเดาอารมณ์ไม่ได้ ไม่รู้ว่าคิดอะไรนะคะ ไม่พูดสิ่งที่คิดออกมา มีการประชดประชันนะคะ ใครอีกคนก็จะเป็น The Magician นะคะ คนที่รู้ทันเอาใจเก่งรู้ว่าจะต้องรับมือกับรับกับสถานการณ์นั้นยังไงนะคะ แม้ว่าบางครั้งบางคนจะเป็นฤาษีนะคะ อยากมีพื้นที่ส่วนตัวอยู่เงียบๆนะคะ ในการคิดในการทำอะไรบางอย่างของเขา คุณก็รู้ทันกันเสมอนะคะ เป็น The World ของเขารู้ว่าจะต้องทำยังไง รู้ว่าตอนนี้ความรู้สึกของเขาเป็นยังไงจะต้องรับมือกับเขายังไงนั่นเองนะคะ การได้มาพบเจอกันมาคบกันมาเป็นคู่กันของคุณกับเขาไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ไกลกันอยู่กันคนละที่นะคะ มีพลังงานของความไกลกัน ความห่างไกลค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็ราศีเมษนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีอายุเยอะกว่าคุณ หรือเป็นคนที่อยู่กันคนละประเทศเลยก็ได้นะคะ เป็นคนต่างชาติต่างภาษาได้เหมือนกัน คุณก็ยังวนเวียนมาพบเจอกันได้ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ แต่ว่าเป็นสิ่งที่คุณจะต้องได้มาพบเจอกัน มาคุยกัน มาพิสูจน์ความรักที่มีต่อกันอยู่แล้วนะคะ นี่คือคนที่ความรู้สึกของคุณกำลังเชื่อมโยงไปถึงนั่นเองนะคะ